เอาครับกราฟ zoom in เข้ามาแล้วขยายขึ้นมาเต็มจอเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะพี่อัยอยากจะได้ที่2กรอบนี้นะครับด้านล่างจะสวยกว่านะครับด้านบนจะมีแนวซ้อนอยู่1แนวนะครับ แนวซ้อนคืออยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าได้ที่ด้านล่างจะดีมากนะครับในแท่ง The Final นะฮะถ้าเกิดว่าแท่งก่อน Final นะครับมันเบรกแนวนี้ขึ้นไปก็จะไปรอส่วนที่แนวข้างบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสัก1ออเดอร์นะฮะ เข้าออเดอร์ไป5ออเดอร์นะครับ5ออเดอร์ตั้งแต่เช้านะครับก็ปิดบวกอยู่ประมาณ40เหรียญนะครับก็จะ แบ่งกำไรออกมานะครับเป็นไม้ละ20เหรียญนะครับบริหารกำไรขึ้นไปนะฮะ ได้ที่คู่ไหนก็จะเข้าที่คู่นั้นนะครับ ได้ที่คู่ไหนก็จะเข้าที่คู่นั้นนะครับอันนี้ก็น่ากดนะครับอันนี้เป็นแนวที่กราฟเพิ่งเบรกลงมานะครับแล้วก็ขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านนะครับ น่ากดทั้งสองคู่ครับน้องครับ นี่นะฮะแนวนี้นะครับโดนแล้วมีอาการนะครับ ด้านซ้ายนะฮะด้านขวานี่อาจจะไม่ได้กดออเดอร์นะครับมันวิ่งครึ่งๆกลางๆนะฮะ แต่ด้านซ้ายมีโอกาสได้กดนะครับ ขอดีดขึ้นไปอีกสักนิดนึงไหม มาครับพี่อัยกดเลยครับนะฮะไม่น่าจะขึ้นได้นะฮะ นี่นะครับเป็นแนวรับเดิมนะครับเป็นแนวรับเดิม กราฟเบรกลงมานะครับแล้วพยายามขึ้น2แท่งนะครับแท่งก่อนหน้า The Final ก็พยายามอีกแท่งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านแนวนี้นะครับก็ตัดสินใจกดที่แนวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ The Final นะครับ ไม่น่ามีปัญหาครับน้องครับลงแล้วนะฮะ กราฟเป็นขาลงด้วยนะครับเบรกแนวรับลงมานะครับกดเข้าออเดอร์ที่ แนวรับเดิมนะครับที่กราฟเพิ่งเบรกลงมาด้วยแท่ง The Final นะครับ โอเคบริหารกำไรขึ้นไปครับน้องครับก็งานก็ไม่น่าจะยากนะครับวันนี้ win ไปครับ win ไปนะครับลากันเท่านี้นะครับน้องสวัสดีครับผม